สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอุ้มปรีรีวิวนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำแร่ของยาโยอิค่ะ รสชาติเหมือนน้ำแร่ปกตินะคะจริงๆ แต่แค่แปะป้ายยาโยอิ รสชาติเหมือนน้ำแร่ปกติ
เหมือนมึงมองไปจานเข้าไป
รีวิวอะไรดีอะ
โทรศัพท์มึงอะ
รีวิวโทรศัพท์ค่ะ รีวิวไปแล้วแต่ก็จะรีวิวอีก อันนี้คือ Samsung A30s นะคะ ก็ซื้อมาในราคา 780,000 ค่ะ ตอนนั้นซื้อตอนที่แบบว่า ซื้อตอนที่แบบมันเพิ่งออกใหม่ราคามันก็เลยแพงเป็นพิเศษอะค่ะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ซื้อมาแพง แล้วก็รีวิวอะไรอีกดีอะรีวิวตัวเองค่ะ ตอนนี้โสดมากค่ะล้อเล่น
อ้าวมึงไม่โสดเหรอ
ล้อเล่นที่แบบว่าพูดจริง
ยังไม่ได้ซื้อโทนเนอร์พี่จุด
รีวิวเพื่อนค่ะ ก็คือเพื่อนลืมที่คุณเดินมามอง
สวัสดีค่ะ
เกลียดผมไม่หวานว่ะ
อะไรอ่ะเอาอยู่ในอุ้มปรีรีวิวแล้วก็ต้องรีวิวดิ
นี่นะคะจะมารีวิวสีผมไก่นะคะ อุ้ยไอ้นี่ยังไม่คืนไอ้นุ๊กเลย
เอาไอ้เหี้ย
ขโมย
รีวิวเล็บ
ขโมย
รีวิวค่ะ
รีวิว
ขโมย
ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ขโมยมาโอ้
พอเหอะไอ้สัส
อ่ะปิดแล้วที่เดี๋ยวกูแอคกันมา